สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน ห้าสิบสี่ คำศัพท์ภาษาจีนอาชญากรรม 犯罪犯罪 ใน part ที่ สาม กันค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลย คำศัพท์ที่ สามสิบเจ็ด เจี๋ยเฟย เจี๋ยเฟย แปลว่า โจร หรือว่าคนร้าย ประโยคที่ สามสิบเจ็ด 警车逐渐追上劫匪警车逐渐追上劫匪แปลว่ารถตำรวจค่อยๆตามคนร้ายทัน 警车ก็คือรถตำรวจค่ะ 警ก็คือ警察ที่แปลว่าตำรวจ 车แปลว่ารถ 警车ก็คือรถตำรวจ 逐渐แปลว่าค่อยๆ 追上แปลว่าตามทัน 劫匪แปลว่าคนร้ายหรือว่าโจร 警车逐渐追上劫匪ก็จะแปลว่ารถตำรวจค่อยๆตามคนร้ายทัน คำศัพท์ที่ สามสิบแปด ปางเฟย ปางเฟย แปลว่าโจรลักพาตัว หรือว่าผู้ลักพาตัว ตัวอย่างประโยคที่ สามสิบแปด 绑匪把他的手绑在他背后绑匪把他的手绑在他背后แปลว่าโจรลักพาตัว มัดมือของเธอไว้ที่ด้านหลังเธอ ปังเฟยนะคะ แปลว่าโจรลักพาตัว หรือว่าผู้ลักพาตัว ป่าแปลว่านำ หรือแปลว่าเอา ทาแปลว่าเธอ หรือว่าเขาผู้หญิงค่ะ เตอะแปลว่าของ โสแปลว่ามือ ป่างนะคะ แปลว่ามัด หรือแปลว่าผูก ใจแปลว่าอยู่ หรือแปลว่าที่ ทาแปลว่าเธอ หรือว่าเขาผู้หญิงค่ะ ไปโฮแปลว่าด้านหลัง ปังเฟยป่าทาตะโซปังใจทับเปโฮก็จะแปลว่าโจรลักพาตัว มัดมือของเธอไว้ที่ด้านหลังเธอ คำศัพท์ที่ สามสิบเก้า เสี่ยวโท เสี่ยวโท แปลว่า ขโมย ประโยคที่ สามสิบเก้า 小偷被扭送到派出所了小偷被扭送到派出所了แปลว่า ขโมยถูกจับส่งสถานีตำรวจแล้ว เสี่ยวโทนะคะ แปลว่าขโมย เป้ยแปลว่าถูก หนิวซ่งก็คือจับส่ง เต้าแปลว่าถึง 派出所ก็คือสถานีตำรวจค่ะ เหลอแปลว่าแล้ว เสี่ยวโท被扭送到派出所了ก็จะแปลว่า ขโมยถูกจับส่งสถานีตำรวจแล้ว คำศัพท์ที่ สี่สิบ ถูเฟย ถูเฟย แปลว่า โจร หรือว่าผู้ร้าย ประโยคที่สี่สิบ警察在追捕那个土匪警察在追捕那个土匪แปลว่าตำรวจกำลังไล่จับโจรคนนั้น จิงฉานะคะ แปลว่าตำรวจ ใจแปลว่ากำลัง จุ้ยปู่แปลว่าไล่จับ ไล่ล่าหรือว่าไล่ตามก็ได้นะคะ น่าเกิดแปลว่านั่นหรือแปลว่านั้น ถูเฟยแปลว่าโจรหรือว่าผู้ร้าย จิงฉาใจจุ้ยปู่น่ากะถูเฟยก็จะแปลว่าตำรวจกำลังไล่จับโจรคนนั้น คำศัพท์ที่สี่สิบเอ็ด เฉียงเต้า เฉียงเต้า แปลว่าผู้ร้ายหรือว่าคนร้าย ประโยคที่สี่สิบเอ็ด强盗抢了他的钱包强盗抢了他的钱包แปลว่าคนร้ายแย่งชิงกระเป๋าเงินของเขาไปเฉียงเต้านะคะ แปลว่าคนร้ายหรือว่าผู้ร้าย เฉียงนะคะ แปลว่าแย่ง แปลว่าชิง แย่งชิง หรือแปลว่าปล้นก็ได้ เหลอแปลว่าแล้ว ทาแปลว่าเขาหรือว่าเขาผู้ชายนะคะ เตอะแปลว่าของ เฉียนเปาแปลว่ากระเป๋าเงินหรือว่ากระเป๋าสตางค์ เฉียงเต้าเฉียงเลอทาเตเฉียงเปาก็จะแปลว่าคนร้ายแย่งชิงกระเป๋าเงินของเขาไป คำศัพท์ที่สี่สิบสอง เต้าเจ๋ เต้าเจ๋แปลว่าโจรหรือว่าคนร้าย ตัวอย่างประโยคที่สี่สิบสอง เต้าเจ๋偷走了他的相机เต้าเจ๋偷走了他的相机แปลว่าคนร้ายขโมยกล้องถ่ายรูปของเธอไป เต้าเจ๋นะคะ แปลว่าคนร้ายหรือว่าโจร โทนะคะ แปลว่าขโมย โจแปลว่าเดิน โทโจเลยก็คือขโมยไปแล้วนะคะ เหลอแปลว่าแล้ว ทาแปลว่าเธอหรือว่าเขาผู้หญิงค่ะ เตอะแปลว่าของ เซี่ยงจีแปลว่ากล้องถ่ายรูป เต้าเจ๋โทโจเลอทาเตเซี่ยงจีก็จะแปลว่าคนร้ายขโมยกล้องถ่ายรูปของเธอไป คำศัพท์ที่สี่สิบสาม เชี่ยเจ๋ เชี่ยเจ๋แปลว่าคนร้ายหรือว่าขโมย ประโยคที่สี่สิบสาม我觉得一定有人帮助窃贼销赃我觉得一定有人帮助窃贼销赃แปลว่าฉันคิดว่าต้องมีคนช่วยคนร้ายขายสินค้าที่ถูกขโมยมาแน่นอนวอนะคะ แปลว่าฉันเจียเต๋อแปลว่าคิดว่า อีติ้งแปลว่าแน่นอนโยแปลว่ามีเหรินแปลว่าคนปังจู้นะคะ แปลว่าช่วยหรือว่าช่วยเหลือเชี่ยเจ๋แปลว่าคนร้ายหรือว่าขโมยเซียวจางค่ะ แปลว่าขายสินค้าที่ถูกขโมยมา我觉得一定有人帮助窃贼销赃ก็จะแปลว่าฉันคิดว่าต้องมีคนช่วยคนร้ายขายสินค้าที่ถูกขโมยมาแน่นอน คำศัพท์ที่ สี่สิบสี่ ผาโส ผาโส แปลว่า นักล้วงกระเป๋า ประโยคที่ สี่สิบสี่朋友告诉在巴黎要谨防扒手朋友告诉在巴黎要谨防扒手แปลว่า เพื่อนบอกว่าที่ปารีสต้องระวังนักล้วงกระเป๋า朋友นะคะ แปลว่าเพื่อนค่ะ 告诉แปลว่าบอก หรือว่าบอกว่า ใจแปลว่าอยู่หรือแปลว่าที่ค่ะ ป้าหลีก็คือปารีสนั่นเอง เย่าแปลว่าต้อง จินฝางนะคะ แปลว่าระวังหรือว่าระมัดระวังค่ะ ผาโสแปลว่านักล้วงกระเป๋า朋友告诉在巴黎要谨防扒手ก็จะแปลว่า เพื่อนบอกว่าที่ปารีสต้องระวังนักล้วงกระเป๋า คำศัพท์ที่ สี่สิบห้า人口贩卖人口贩卖แปลว่าการค้ามนุษย์ ประโยคที่ สี่สิบห้า专家说这将导致更多人口贩卖专家说这将导致更多人口贩卖แปลว่าผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าสิ่งนี้จะนำไปสู่การค้ามนุษย์มากขึ้นจวนเจียค่ะ แปลว่าผู้เชี่ยวชาญ ชัวแปลว่าพูด แปลว่ากล่าว เจ้อแปลว่าสิ่งนี้ เจียงแปลว่าจะค่ะ ใช้ในการบอกอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้น เต่าจื้อแปลว่านำไปสู่ เกิ้งตัวก็คือมากขึ้น เหรินโขฟ่านม่ายแปลว่าการค้ามนุษย์จวนเจียชัวเจ้อเจียงเต่าจื้อเกิ้งตัวเหรินโขฟ่านม่ายก็จะแปลว่าผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าสิ่งนี้จะนำไปสู่การค้ามนุษย์มากขึ้น คำศัพท์ที่ สี่สิบหก ถงโหม ถงโหม แปลว่าสมรู้ร่วมคิด ตัวอย่างประโยคที่ สี่สิบหก他跟朋友同谋偷车他跟朋友同谋偷车แปลว่าเขากับเพื่อนสมรู้ร่วมคิดขโมยรถ ทานะคะ แปลว่าเขาเราเขาผู้ชายค่ะ เกินแปลว่ากับ 朋友แปลว่าเพื่อน ถงโหมแปลว่าสมรู้ร่วมคิด โทแปลว่าขโมย เชอก็คือรถหรือว่ารถยนต์นะคะ他跟朋友同谋偷车ก็จะแปลว่าเขากับเพื่อนสมรู้ร่วมคิดขโมยรถ คำศัพท์ที่ สี่สิบเจ็ด เจิ้งเฉา เจิ้งเฉา แปลว่าทะเลาะวิวาท ตัวอย่างประโยคที่ สี่สิบเจ็ด我认为这只是寻常的争吵。我认为这只是寻常的争吵แปลว่า ฉันคิดว่านี่เพียงแค่การทะเลาะกันธรรมดา我นะคะ แปลว่าฉัน认为แปลว่าคิดว่า这แปลว่านี่หรือแปลว่านี้จื่อชื่อแปลว่าเพียงแค่ หรือว่าก็แค่寻常แปลว่าธรรมดา เตอะแปลว่าของ เจิ้งเฉาแปลว่าการทะเลาะหรือว่าทะเลาะวิวาทนะคะ我认为这只是寻常的争吵ก็จะแปลว่า ฉันคิดว่านี่เพียงแค่การทะเลาะกันธรรมดา คำศัพท์ที่ สี่สิบแปด ตาเจี้ย ตาเจี้ย แปลว่าทะเลาะวิวาท หรือว่าชกต่อยกัน ประโยคที่ สี่สิบแปด在打架时，他的背部被砍了一刀。在打架时，他的背部被砍了一刀แปลว่าตอนที่ทะเลาะวิวาทกัน ด้านหลังของเขาถูกฟันไปหนึ่งแผล ใจจุดๆสือนะคะ แปลว่าตอนที่หรือว่าขณะที่ค่ะ ตาเจี้ยแปลว่าทะเลาะวิวาท หรือว่าชกต่อยกันนั่นเอง ทานะคะ แปลว่าเขาหรือว่าเขาผู้ชายค่ะ เตอะแปลว่าของ ไปปู้ก็คือด้านหลังค่ะ เป้แปลว่าถูกหรือแปลว่าโดน ขานะคะ แปลว่าฟัน เหลอะแปลว่าแล้ว อีแปลว่าหนึ่ง ตาวนะคะ แปลว่ามีด เป้ขาและอีตาวก็คือถูกฟันไปหนึ่งแผลนั่นเอง ใจตาเจี้ยสือทาตะเป้ปู้เป้ขาและอีเตาก็จะแปลว่าตอนที่ทะเลาะวิวาทกัน ด้านหลังของเขาถูกฟันไปหนึ่งแผล คำศัพท์ที่ สี่สิบเก้า นิ้วตา นิ้วตา แปลว่า ชกต่อยกัน ตบตีกัน หรือว่าต่อสู้กันพัลวัน ประโยคที่ สี่สิบเก้า他们为争夺硬币扭打起来。他们为争夺硬币扭打起来แปลว่าพวกเขาต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงเหรียญ他们นะคะ แปลว่าพวกเขาค่ะเว่ยแปลว่าเพื่อ เจิ้งตั๋วนะคะ ก็คือแย่งชิง อิงปี้แปลว่าเหรียญ นิ้วตานะคะ แปลว่า ต่อสู้กัน หรือว่าชกต่อยกันตบตีกันนะคะฉีไหลก็คือขึ้นมา他们为争夺硬币扭打起来ก็จะแปลว่า พวกเขาต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงเหรียญ คำศัพท์ที่ ห้าสิบ ลิ่วเหมินเชี่ยวสัว ลิ่วเหมินเชี่ยวสัว แปลว่า บุกรุกเข้ามา หรือว่าย่องเบา ประโยคที่ห้าสิบ我们要锁好门窗，谨防贼溜门撬锁。我们要锁好门窗，谨防贼溜门撬锁แปลว่า พวกเราต้องล็อกประตูหน้าต่างให้ดี ป้องกันขโมยบุกรุกเข้ามา 我们นะคะ แปลว่าพวกเรา เย่าแปลว่าต้อง สัวนะคะ แปลว่าล็อก สัวเห่าก็คือล็อกให้ดี เหมินชวงแปลว่าประตูหน้าต่าง จินฝางค่ะ แปลว่าป้องกันหรือว่าระมัดระวัง เจ๋ยก็คือขโมยหรือว่าโจรนะคะ ลิวเหมินเชี่ยวสัวแปลว่าบุกรุกเข้ามาหรือว่าย่องเบา我们要锁好门窗，谨防贼溜门撬锁ก็จะแปลว่า พวกเราต้องล็อกประตูหน้าต่างให้ดี ป้องกันขโมยบุกรุกเข้ามา คำศัพท์ที่ห้าสิบเอ็ด ตู่ปัว ตู่ปัว แปลว่า เล่นพนัน ประโยคที่ห้าสิบเอ็ด他赌博输掉了全部财产。他赌博输掉了全部财产แปลว่า เขาเล่นพนันสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมด 他นะคะ แปลว่าเขาหรือว่าเขาผู้ชายค่ะ ตู่ปัวแปลว่าเล่นพนัน ชูเตี้ยวแปลว่าสูญเสียหรือว่าพ่ายแพ้นะคะ เหลอะแปลว่าแล้ว ฉวนปู้แปลว่าทั้งหมด ใช้ฉานแปลว่าทรัพย์สิน 他赌博输掉了全部财产ก็จะแปลว่า เขาเล่นพนันสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมด คำศัพท์ที่ห้าสิบสอง ตู่ฉิว ตู่ฉิว แปลว่า พนันบอล ตู่ก็คือพนันค่ะ ฉิวก็คือลูกบอล ตู่ฉิวก็คือพนันบอล ประโยคที่ห้าสิบสอง他发誓不再赌球了他发誓不再赌球了แปลว่า เขาสาบานจะไม่พนันบอลอีกแล้ว ทานะคะ แปลว่าเขาหรือว่าเขาผู้ชายค่ะ ฟาซื่อแปลว่าสาบาน ปู้แปลว่าไม่ ใจแปลว่าอีกค่ะ ตู่ฉิวแปลว่าพนันบอล เหลอะแปลว่าแล้ว 他发誓不再赌球了แปลว่าเขาสาบานจะไม่พนันบอลอีกแล้ว คำศัพท์ที่ห้าสิบสาม โทตู้ โทตู้ แปลว่า ลักลอบ ประโยคที่ห้าสิบสาม那个偷渡者被遣返回国了。那个偷渡者被遣返回国了แปลว่า คนที่ลักลอบคนนั้น ถูกส่งตัวกลับประเทศแล้ว 那个นะคะ แปลว่า นั้นค่ะ 偷渡者แปลว่าคนที่ลักลอบ 偷渡แปลว่าลักลอบ เติมเจอเข้าไปก็จะกลายเป็นคน ก็คือ偷渡者ก็คือคนที่ลักลอบ เป้ยแปลว่าถูก เฉียนฝานก็คือถูกส่งกลับค่ะ หุยกัว หุยแปลว่ากลับ กัวแปลว่าประเทศ หุยกัวก็คือกลับประเทศ เหลอะแปลว่าแล้ว那个偷渡者被遣返回国了ก็จะแปลว่าคนที่ลักลอบคนนั้นถูกส่งตัวกลับประเทศแล้ว คำศัพท์ที่ห้าสิบสี่ เชียงจี เชียงจี แปลว่ายิงปืน ประโยคที่ห้าสิบสี่去年十月有七个女孩遭遇枪击五个人死亡。去年十月有七个女孩遭遇枪击五个人死亡แปลว่าเดือนตุลาคมปีที่แล้วมีเด็กผู้หญิงเจ็ดคนถูกยิงเสียชีวิตห้าคน去年นะคะ แปลว่าปีที่แล้ว十月ก็คือเดือนตุลาคมค่ะ有แปลว่ามีชีแปลว่าเจ็ดก็เป็นคำลักษณะนามของ女孩女孩แปลว่าเด็กผู้หญิงค่ะจาวี่แปลว่าประสบหรือว่าพบเจอเชียงจีแปลว่าถูกยิงนะคะอู่แปลว่าห้าก็เป็นคำลักษณะนามของเหรินเหรินแปลว่าคนอู่ก็เหรินก็คือห้าคนสื่อหวางนะคะ แปลว่าตายหรือว่าเสียชีวิตค่ะ去年十月有七个女孩遭遇枪击五个人死亡ก็จะแปลว่าเดือนตุลาคมปีที่แล้ว มีเด็กผู้หญิงเจ็ดคนถูกยิง เสียชีวิตห้าคน อีกตัวอย่างประโยคนึงของคำว่าเชียงจีนะคะ ก็คือไทกัวม่านกู่เซียหลัวไปลี่กงอีฟาเซิงเชียงจีอันไทกัวม่านกู่เซียหลัวไปลี่กงอีฟาเซิงเชียงจีอันก็จะแปลว่าสยามพารากอนกรุงเทพประเทศไทย เกิดเหตุกราดยิง ไทกัวก็คือประเทศไทยค่ะ ม่านกู่ก็คือกรุงเทพ เซียหลัวก็คือสยาม ไปลี่กงก็คือห้างพารากอน อีก็คือขวายอีที่แปลว่าสงสัย ฟาเซิงแปลว่าเกิดหรือว่าเกิดเหตุนะคะ เชียงจีอ้านก็คือเหตุกราดยิง ไทกัวม่านกู่เซียหลัวไปลี่กงอีฟาเซิงเชียงจีอ้านก็จะแปลว่าสยามพารากอนกรุงเทพประเทศไทย เกิดเหตุกราดยิง วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ ห้าสิบสี่ คำศัพท์ภาษาจีนอาชญากรรมค่ะ จบครบแล้วทั้งสาม part นะคะ谢谢大家观看视频แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ。